เพื่อลดดอกเบี้ยหรือเพิ่มสภาพคล่องให้กับ ตัวผู้กู้ใกล้โดนบังคับยึดบ้างขาดชำระบ้าง แล้วเลือกที่จะรีไฟแนนซ์ เพื่อยืดเวลาจริงๆแล้วตามหลักการมันรีได้ครับปัญหามันอยู่อย่างนี้ครับปัญหามันอยู่ที่ว่า โดยตัวของหัวข้อที่เรา จะมาพูดถึงวันนี้คือ รีไฟแนนซ์กับจำนอง ต่างกันยังไงทำไมคนถึง สับสน สวัสดีครับผมก๊อฟคนขายบ้านครับการรีไฟแนนซ์กับการจำนองมันต่างกันยังไง และหลายคนสับสนส่วนไหนของมัน โอเคครับผมขออนุญาตพูดถึงภาคทฤษฎีก่อนนะครับว่าการจำนองคืออะไรและการรีไฟแนนซ์คืออะไรนะครับวัตถุประสงค์มันเป็นยังไงเนาะ การจำนองเนี่ยมันเป็นการใช้สินทรัพย์เช่นบ้านหรือที่ดินเป็นหลักทรัพย์ประกันเพื่อขอสินเชื่อจากธนาคารสถาบันการเงินหรือผู้ให้กู้โดยที่เจ้าของทรัพย์ยังคงเป็น ผู้ถือครองทรัพย์อยู่ ตราบเท่าที่ยังชำระหนี้ ตรง ตามเงื่อนไขที่ตกลง ส่วนการรีไฟแนนซ์เนี่ยคือการเปลี่ยนแปลง หรือปรับปรุงเงื่อนไขการกู้สินเชื่อที่เราได้ไปจำนองไว้แล้วนะครับเช่นการปรับโครงสร้างหนี้หรือการโยกย้ายสถาบันการเงิน เพื่อลดดอกเบี้ยหรือเพิ่มสภาพคล่องให้กับ ตัวผู้กู้จะเห็นได้ว่าการจำนองเนี่ยถ้าพูดให้ถูกจริงๆมันเหมาะ เหมาะกับการที่เราจะกู้ซื้อบ้านเนาะส่วนรีไฟแนนซ์เนี่ย มันเหมาะกับ การเขาเรียกว่าเราผ่อนไปสักระยะหนึ่ง แล้ว มีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้ได้ตัวเลือกที่ดีกว่า แต่โดยส่วนมากณปัจจุบันเนาะในสภาวะเศรษฐกิจที่ค่อนข้างที่จะฝืด หลายคนสภาพคล่องเริ่มไม่ดีละ หลายคนแบบว่า ใกล้โดนบังคับยึดบ้างขาดชำระบ้าง แล้วเลือกที่จะรีไฟแนนซ์ เพื่อยืดเวลา การโดนยึดหรือเพื่อ จัดการปัญหาในส่วนของการโดนบังคับยึด นั่นแปลว่า กลุ่มนี้ สภาพคล่องอ่ะ กำลังจะพังแล้ว ไม่ใช่เจตจำนงของการรีไฟแนนซ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่เอามาปรับเพื่อแก้ไขปัญหา ซึ่งสุดท้ายเนี่ยปัญหาจะถูกแก้ไขได้ จากสภาพคล่องของตัวเองนะครับ ผมมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องนึง คือ ลูกค้าครับหลายคนเลยครับที่อยู่กับธนาคารเนาะแล้วก็อยากรีไฟแนนซ์ออกมากับ ผู้กู้ที่เป็นบริษัท ผู้กู้ที่เป็นผู้ให้จำนองที่เป็นบุคคลประมาณนี้เนาะ ถามผมว่าเพิ่งผ่อนสามปีรีไฟแนนซ์ได้ไหมเพิ่งผ่อนห้าปีรีไฟแนนซ์ได้ไหมจริงๆแล้วตามหลักการมันรีได้ครับปัญหามันอยู่อย่างนี้ครับปัญหามันอยู่ที่ว่า โดยตัวของผู้ให้กู้ที่เป็นบริษัทหรือผู้ให้กู้ที่เป็น ผู้รับจำนองบุคคลเนี่ยครับ เรทในการปล่อยวงเงินจำนอง ข้างนอกอ่ะมันอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าบ้านสมมุตินะครับว่าบ้านคุณราคาหนึ่งล้านบาท เขาปล่อยอยู่แค่ สามแสนถึง สามแสนห้าหมื่น บาท แถม สามแสนถึง สามแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยจะต้องเอาไปปิดหนี้ธนาคารให้กับลูกค้าด้วย นั่นหมายความว่าไงครับหมายความว่าถ้าเกิดคุณมีหนี้เกิน สามแสนถึง สามแสนห้าหมื่น บาทเนี่ย คุณไม่สามารถทำได้เลย แล้วทุกวันนี้ ถามว่าสามปีกับห้าปีเนี่ย เราผ่อนเขาต้นเท่าไหร่ลองดูดีๆอะครับสุดท้ายมันก็ทำไม่ได้แล้วมันก็ พากันเฟล ลูกค้าหาทางออกไม่ได้แต่จริงๆแล้วมันมีทางออกนะ มันมีทางออกแต่ว่าทางออกบางทางอาจจะต้อง ปรึกษากันหลังบ้าน พูดออกหน้ากล้องไม่ได้มันอันตรายเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมอธิบายคร่าวๆประมาณนี้เนาะแล้วมีอะไร คุยกัน ครับสวัสดีครับ